ด่วน เหลืออีก6วันหมดเขต รีบไปทำเพื่อสิทธิประโยชน์มากมายของท่าน ไม่ทำเสียสิทธิ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 23 มีนาคม 2563 ลงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายครัวเรือนปี 2563 ครับ รีบไปทำนะครับเพื่อสิทธิประโยชน์มากมายไม่ทำเสียสิทธิ์นะครับ ถ้าไปทำไปลงทะเบียนจะได้สิทธิประโยชน์อะไรมาดูครับ 1. ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐกรณีสัตว์เลี้ยงประสบภัยเช่นภัยแล้งน้ำท่วมหรือโรคระบาดสัตว์นะครับ 2. รัฐอาจมีปัจจัยการเลี้ยงสัตว์สนับสนุนนะครับก็จะได้รับการสนับสนุน ถ้าใครไม่ลงทะเบียนก็ไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับ 3. จะได้รับการอบรม เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ที่ถูกต้องนะครับ 4. ได้เข้าร่วมโครงการต่างๆจากภาครัฐนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับพายุโพดูนนี่มีหลายจังหวัดนะครับที่วัวควายของเกษตรกรหลายคนนี่โดนน้ำพัดไปเลยเสียชีวิต กรณีเช่นนี้ถ้าเราลงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ภาครัฐมีการเยียวยาให้นะครับเป็นเงินหรือว่าช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเลยนะครับก็ต้องรีบไปทำเพื่อสิทธิประโยชน์ของเกษตรกรนะครับ ตอนนี้เหลืออีก6วันครับถ้าไม่รวมวันนี้นะครับ แต่ถ้ารวมวันนี้จะเหลืออีก7วัน คือใครดูคลิปแล้วไปทำเลยก็เหลืออีก7วัน แต่ถ้าพรุ่งนี้จึงค่อยไปก็จะเหลืออีก6วันนะครับคือเขาเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่ นานมาแล้วครับจะหมดเขต30มีนาคม63ตอนนี้เหลืออีก6วันก็คือ24 25 26 27นี่4วัน แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ไปแล้วก็วันที่30ถึง31มีนาคมอีก2วันรวมเป็น6วันนะครับ ติดต่อลงทะเบียนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอตามภูมิลำเนาที่ท่านอยู่ได้เลยนะครับ ถือบัตรประชาชนไปเพียงใบเดียวทำได้เลยกติกาครับ1ครัวเรือน ลงทะเบียนได้เพียง1คนนะครับ ถ้าท่านเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับที่ เป็นสัตว์เลี้ยง เศรษฐกิจนะครับ เลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนก็ไปลงได้เลยเพื่อสิทธิประโยชน์นะครับ คลิปนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ